เฮ้ย เกะกะว่ะเป็นลูกคุณหนู ซิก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  ซิก
ไอ้เชี่ยมึงยอมแม่งได้ไงวะ
ซิกซิก ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
นี่กูแล้วอยากเกลียดหน้าพวกแม่งเลยสัส
ปล่อยแม่งไปปล่อยแม่งไป ไม่อยากมีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีสอบอีก
ยอมยอม ว่าแต่มึงสอบอะไรวะ
กูมีสอบอาจารย์ศิระ
สอบชิงทุนเหรอวะ
สอบซ่อมดิหน้าอย่างกูสอบชิงทุนเหรอ
เฮ้ยเฮียกูก็ว่าอย่างมึงเลยไอ้สัส เออ นี่ก็ใกล้เวลานี่
เออ
มึงก็ตั้งใจด้วยนะ
เออเออได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มีอะไรก็บอกกู ไม่มีอะไรบอกกูได้กู
ได้ได้
บอกได้เสมอ
อืมอืมได้ได้กูไว้ใจมึง
โอเคโอเค โอเคเจอกันเจอกัน
เดี๋ยวมีอะไรบอกเจอกันขอบคุณมาก
เฮ้ย นั่งรออะไรอ่ะ ลุกขึ้นมามาข้อสอบมาทำ เร็ว
ครับครับครับ
เหรออ้าวไอ้เป๊กเหรอ เฮ้ย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เฮ้ย กูสบายดี กูสบายดี โอเค ไม่เป็นมีปัญหา อ่ะมึงเป็นไงบ้างเนี่ย ฮะ อะไรนะ มึงจับผีผิดตัว ไอ้ควาย โง่จริงเลยมึงเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวไว้คุยกัน เดี๋ยวไว้คุยกัน โอเค ไว้เจอกันเพื่อน โอเค นัดนัด
จารย์ครับช่วยหน่อยครับ
เอาว่าไงอ่ะมีอะไรมีอะไรช่วยด้วยดูสิ
สามข้อนี้อะครับ
อ่าเราดูดีๆนะเห็นไหมถ้าเป็นวันกับเป็นเดือนเป็นวันเราใช้วันสำคัญเราใช้เป็นอะไรเอ่ย
On
เป็น on เดือนเราใช้เป็น in ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอบข้อ B ไปเลยครับ
นี่ครับ
อ่าโอเค แล้วก็ข้อสามใช่ไหมมันเป็นของ ตัว if clause เพราะฉะนั้นถ้าเป็น if clause เราใช้เป็น past tense past tense ตัวแรกเราใช้เป็น สองตัวเป็น past tense ทั้งคู่เพราะฉะนั้นใช้เป็นข้อ C เลยครับ อ่าถูกต้องเก่งมาก โอเคเรียบร้อยไปได้ขอบคุณครับ
ครับ
ไนท์ดานะ ไนท์ดานะ
เฮ้ยกูมาขาวมีมันมียิงไง
ครับครับโทษครับโทษครับ
สวัสดีค่ะไนท์เราจ่ายค่าหนังสือรุ่นหรือยัง
ยังเลย
ไม่ได้นะคะยังไงก็ต้องซื้อไว้
ไม่ไม่เอาไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะปีสุดท้ายแล้วเราควรจะจ่ายนะคะ
ผมไม่ได้ใช้เลยนี้ไม่ไม่เอา
ไม่ได้ค่ะถ้าเราไม่ซื้อมิตรจำเป็นต้องโทรแจ้งผู้ปกครองเรานะ
งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายก็ได้ครับ
เฮ้ยตั้งใจสอบมองกันอยู่ด้วย
อาจารย์ครับ อาอาจารย์ครับดูข้อข้อนี้ให้หน่อยครับ
ไหนข้อไหน
นี่ข้อสิบสองครับ
สิบสอง
ว่าอะไร
ก็นี่ไงในห้องก็สอนไปแล้วยกตัวอย่างก็ยกตัวอย่างให้ดูไปแล้วข้อนี้จำไม่ได้เหรอกี่รอบแล้วเนี่ยเคยฟังบ้างไหมในห้องทำอะไรอยู่ รู้ไหมเนี่ยดรให้โอกาสกี่ครั้งแล้วตอนที่สอนจำได้ไหม ยกตัวอย่างไปกี่ครั้งแล้วจำได้ไหม เนี่ย ตั้งใจตั้งใจไหมในห้องเคยทำอะไรโอ้เดี๋ยวคุยเอาเดี๋ยวเล่น บอกกี่ครั้งพูดจนปากเปียกปากแฉะหมดแล้ว
ไนท์จริงๆมึงก็แค่เป็นคนอ่อนแออะ มึงมันห่วย กระจอกไร้อนาคต อย่าหลอกตัวเองเลยว่ะเพื่อน
ตอบกี่ครั้งแล้วฮะ ไม่เคยจะฟังอ่ะแล้วก็มาถามตอนเนี้ยหน้าไปสอบตก ก็ตอบอะไรไปบ้างเนี่ยแต่ละข้อตอบอะไรบ้างเนี่ยถูกบ้างไหมเนี่ย ไม่ไหวเลยนะเราเนี่ยอย่านะอย่าให้มันถามข้อพวกนี้อีกต่อไปนะรู้ไหม
ไม่
อะไรนะ
เฮ้ยเป็นบ้าผีเข้าเนี่ยฮะพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอปัดข้าวของเละเทะขนาดเนี้ย เก็บให้หมดเลยนะ เก็บตอนนี้เลยดูสิทำเลอะเทอะ
ด้วยความเคารพครับอาจารย์
เฮ้ยไนท์ เฮ้ยอย่าเครียดดิ มีอะไรบอกได้นะเว้ย เราสนิทกับอาจารย์ศิระเดี๋ยวเราช่วยคุยให้
ก็
อืม
ไม่ได้
ได้
ฉันฝากแป๊บ
เอาหนังสือทำอะไรอะ
มึงช่วยได้เหรอช่วยได้ใช่ปะช่วยได้เหรอไม่ไงช่วยกูนี่ช่วยช่วยดี โอ้ย กู บ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็เจ๋งดีนี่ว่า มึงก็ทำได้เหมือนกันนี่
ปาก
แล้วนี่จะไปไหนเหรอ
กูจะไปหาซี
จะไปยิงมันเหรอ
ซีเป็นเพื่อนกู เพื่อนคนเดียวของกู
ไนท์อย่าลืมจ่ายค่าหนังสือรุ่นนะคะ
ครับ ได้ครับ เฮ้ย ซีอยู่ไหนวะทำพ่อมาเลย เจ็ดแล้ว เฮ้ยเจ ฝากความคิดถึงให้พ่อมาเลย
นั่นไง คนที่มึงตามหา ไปแล้วสิ เพื่อนรักมึงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไอซีไปดูดิว่าใครมา มันรู้ป่าวว่าพวกกูคุยกันอยู่อ่ะ เฮ้ยไปไกลๆส้นตีนดิ
จัดให้ ไอ้ ไอ้เหรอ ส้นตีนเหรอ เฮ้ย มึงมา มึงมานี่นี่นี่ เดี๋ยวกูจะให้โอกาส วิ่งกูนับสามสองหนึ่งมึงวิ่ง สามสองหนึ่งวิ่ง วิ่งอีกเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก โง่ ไหนมึงบอกไม่ชอบพวกแม่งไง
เฮ้ยมึงใจเย็นๆก่อนเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดนะเว้ย
เฮ้ยใจเย็นเหรอ มึงก็พูดเพื่อให้กูสบายใจเพื่อให้กูไว้ใจปะวะ
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงฟังกูก่อนดีวะ
ฟังเชี่ยอะไรเงินในมือมึงอ่ะของใครก่อน
ของกูไง
ของใครนะ
ก็เงินกูไง
กูถามว่าของใครนะ
ก็เงินกูไง
ตอแหลทำไมกูจะจำเงินตัวเองไม่ได้
ก็ช่วยไม่ได้อะก็บ้านมึงรวยอ่ะ มึงแม่ง โคตรเพื่อนรักกูเลยวะ
ไหน
ครับ
ตื่น
ครับครับ
สอบก่อนมันนอนลงนอนหลับอะไรเนี่ย มันได้เรื่องเลยดูดิทำได้กี่ข้อเนี่ยเวลาเหลือน้อยแล้วจะจะผ่านไหมจะสอบไหมจะสอบไหมไม่สอบก็ออกไปเลยไป มันนั่งเสียเวลาพ่อแม่จ่ายเงินมาให้ขนาดนี้มันเสียเวลาโอ้ อนาคตของชาติเนี่ยนะสอบซ่อมแบบนี้นะจะผ่าน จะผ่านใช่ไหม เนี่ยวันเวินเดือนเดือนเนี่ยใช้ถ่ายโรงเรียนใช้เป็น ว่าให้สอนกี่รอบสมองอะมีไว้จำทำอะไรเนี่ยมีบ้างไหมสมองมีบ้างไหมเฮ้ยเคยจำอะไรบ้าง นอกจากเล่นจากคุยหลับสมองมีไว้เพื่ออะไรถามจริงอะสมองมีไว้ทำไมพ่อแม่เลี้ยงมาเอ้าเฮ้ย จะลุกหนีไปไหน จะมาสอบซ่อม ทำตัวเด็กไม่มีอนาคตไปได้ พ่อแม่สั่งสอนเลี้ยงดูมาขนาดนี้โอ้ยเสียดายเงินตายฮะกลับมานี้อย่างนี้มึงจะมาทำตัวไม่รู้เรื่องอีก มายังยังยังทำเป็นนิ่งเฉย เฮ้ยต้องคุยหน่อยไม่ไหวแล้วนิสัยแบบเนี้ย
ถ้าหันไปถ้าแดกแล้วหันไปมองเหี้ย อาแบบนี้
โอ้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับมะขามหญิงออยมะขามคุก ไปซื้อได้ครับ ห้อง สิบเอ็ด อี
ซื้อได้ขายไม่ได้ ซื้อได้กินไม่ได้